สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ เอาแล้วค่ะพี่น้อง มื้อที่สอง Uber เอามาเลยอยากหัวเจ้าของ <laughs> อยากหัวอีตนเจ้าของพี่น้อง ก็ลองไปหัดนะคะลองไปยังเรียนอยู่ มีเวลาตอนแลงก็เลยไปจักบาทกันนะสั่นหาตอน6 โมงออเดอร์นี่โอ้ยหลายค่ะพี่น้องเอ้ยตกแตกออกปันดอกเห็ด ออเดอร์ อยู่หน้าสถานีรถไฟเองค่ะ โอ้ยแม่จังไปเอา รับอยู่หน้าบ้านนี่นะคะเปิดรับอยู่หน้าบ้านพอดีเขาให้ไปเอาอยู่หน้าสถานีรถไฟแล้วมาส่ง ตึกข้างตึกตรงข้ามกับบ้านเจ้าของก็เลยลองเบิ่งนะคะแมคโดนัลด์ รอบแรกก็บ่มีปัญหานะจ๊ะไปส่งก็โอเค กะ ลูกค้าโอ้ยอยู่ข้างอยู่ค่ะเดี๋ยวฟังเอาอยู่พี่ได้อยู่ข้างหลังไปได้หาห้องบ่พ้อ <laughs> โอเคบ่มีปัญหาพอส่ง ออเดอร์ที่สอง ออเดอร์ที่สอง พอสิเอาสองออเดอร์นั่นแหละ กดรับแล้ว กดรับไปเอาแล้วเนาะไปเอามันจะเป็นร้าน อาหารค่ะเป็นเบอร์กงเบอร์เกอร์อิหยังแหน่ค่ะเนาะ แม่จังไปเอาแล้วกำลังสิไปส่งจักมันอีท่าใดค่ะพี่น้องค่ะออเดอร์มันหลายเห็นไหมมันดีดเข้ามาดีดเข้ามาแล้วเราไป ปัดออกค่ะหรือว่าเราไปหลงกดรับออเดอร์เห็นไหมคะพี่น้องมันก็นำทางไปเอาออเดอร์อีกที่สองบัดนี้น่ะเอ้า แม่งก็เป็นจั่งซี้เนาะบัดนี้กดออกก็บ่เป็นเนาะมันกดได้อยู่เดะค่ะแต่ว่ามันกดออกบ่เป็น <laughs> มือใหม่นะคะพี่น้องมือใหม่ กดออกบ่เป็นโอ๊ยเฮ็ดจั่งใดมันกดไปไสก็บ่ได้อิหยังก็บ่ได้น่ะพี่น้อง ก็เลยได้จำใจเฮ็ดบ่เป็นน่ะค่ะเนาะเฮ็ดบ่เป็น รับไปสองออเดอร์โอ๊ยบัดนี้ รับแล้วปึ๊บมันนำทางให้ไปส่งเนาะค่ะไปส่งออเดอร์ เข้าไปฮอดบ้าน ไปส่งเขาก็เอาออเดอร์ที่สองไปส่งเขา <laughs> ลูกค้าได้โทรนำมึงส่งผิด ก็ออกมาหน่อยๆหนึ่งหน้าปากซอยโอ้กูขอโทษกูส่งออเดอร์ผิดกลับไปอีกบ่ได้เบิ่งไหมคะพี่น้องคะ นึกว่ามันให้ไปส่งออเดอร์ ที่สองมันให้ไปส่งออเดอร์แรกก่อนสิแหมค่ะ บัดนี้ส่งเสร็จแล้วโอเคออเดอร์สองบ่มีปัญหามาออเดอร์ค้างอยู่ค่ะเด้อบัดนี้พี่น้องคะ รับมาสองออเดอร์ออเดอร์ค้างบัดนี้ หาแผนที่ไปส่งลูกค้าบ่พ้อค่ะพี่น้องค่ะมันไปทางใด โอ้ตายแล้วกู เอามากอะออเดอร์ที่มันหลายๆตรงนี้บัดนี้พี่น้องเอ้ยแมคโดนัลด์ก็สั่งสองห่อบักใหญ่หนึ่ง <laughs> ใจตนเจ้าของ สองห่อบักใหญ่แล้วพี่น้อง จั่งใดเนาะก็ถาม Uber ข้างๆว่ากูรับมาสองอันแล้วบัดนี้ออเดอร์นี่กูรับมาแล้วแล้วกูหา อันที่อยู่ที่จะไปส่งบ่พ้อบัดนี้ <laughs> เขาก็บอกว่ากดไป support เขาว่าอั่น ขอความช่วยเหลือหั้นแหมค่ะ มันก็งมเฮ็ดซอยเดะ นั่นเนปาลเนาะคนเนปาลก็ใจดีเด้อค่ะพี่น้องได้เมียญี่ปุ่นมันก็งมเฮ็ดซอยโดนเติบก็โทรไปถามรุ่นน้องแล้วว่าค่ะรุ่นน้องที่เขาเฮ็ดเนาะเด็กน้อยเขารู้ดีแล้วเขาเก่งแล้วค่ะนะพี่น้องค่ะแต่เขาอยู่คนละสถานีต่อไปเนาะ น้องน้องพี่ดาเอ้ยกัดกดออเดอร์บ่เป็นแล้วจะเฮ็ดจั่งใด <laughs> เขาก็โทรถามกันเขาก็บ่เคยเจอแหมค่ะพี่น้องค่ะโอ๊ยสองมื้อ เจองานเข้าทั้งสองมื้อเลย บัดนี้สรุป มัน 30 นาทีแล้วสิแม่นก็หาบ่พ้อ หาบ่พ้อก็ มันกรณีจั่งซี้อะค่ะ เหมือนกับเรามีปัญหา หรือว่าเราหาลูกค้าบ่พ้อ หรือว่าเรามีอิหยังซี้พี่น้อง เราบ่ส่งก็ได้ เราก็ แต่ว่าคันมีหลายๆครั้งเขาจะบล็อกเราหั้นแหมค่ะพี่น้องคะ มันบ่ผ่านการทดสอบอิหยังประมาณนี้ค่ะ คันหลายครั้งนะ แล้วครั้งนี้ก็ สรุปแม่จังก็บักอันนั้นก็ช่วยบ่ได้ค่ะ บักอาทิตย์แต่กุ๊กกิ่งมันก็เว้ากันแหน่บ่รู้เรื่องแหน่เนาะค่ะเนาะ บ่คือภาษาเราเนาะ ก็เลยได้ขี่รถถีบไปหาอีน้องคนนั้น สิเอาของแล้วไปให้เขา เพราะว่าคันบ่ไปส่งแล้วเขาก็จะคืนเงินให้ลูกค้าแหมค่ะ บ่รู้ว่าเขาจะหักหรือบ่หักเราเด้อ ต้องเบิ่งยอดสิ้นเดือนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มันหลาย แม่จังก็เนาะ ละโตมาไปกินไปลูกตัวหลายก็แล้วสิเนาะ มันเป็นของเด็กน้อยพร้อม แม็กของเด็กน้อยพร้อมเนาะ ก็ <coughs> เลยนั่งเว้ากันหน่อยหนึ่ง มันว่าก็บ่เคยเจอเดะพี่ เพราะว่า พี่ต้องเราต้องระวังเวลาเรารับแล้วเราอิหยังอย่าไปกดเผลอรับมันอีกซ้อนซี้แหมค่ะพี่น้อง มันอาจจะไปกดเผลอกด <coughs> โดยเราบ่รู้ตัวแหมค่ะพี่น้องคะ เราสินำทางไปตรงนั้นแล้วมันดีดมาเราลงไปกด ว่าสิกดออกจั่งใดแม่จังไปกดตอนใดแม่จังก็ยังบ่รู้หั้นแหมค่ะพี่น้องคะ โอ๊ยแม่จังสิบ่ไปสถานีดอกค่ะ มันออเดอร์มันหลายค่ะพี่น้อง แล้วมันเด้งเข้ามาเด้งเข้ามาเด้งเข้ามารัวๆๆๆบัดนี้เฮ็ดให้เรางง เรามือใหม่เอาว่าง่ายๆแต่เรามือใหม่สิหากินอยู่นำหน้าบ้านนี่ล่ะ <laughs> มีคำเนี่ยหากินให้มันอันนั้นซะก่อนค่ะให้มันลื่นก่อนบ่ได้บ่ไหวค่ะกรณีจั่งซี้คันคืนดู๋นี่เขาสิเด้งเราออก <laughs> โอ๊ยบัดนี้นั่งคุยกันกับรุ่นน้องไม่ต้องคิดมากค่ะพี่ มันก็ส่งภาพส่งอันนี้ไปให้ว่าเนี่ย ฉันไปหลงกดออเดอร์นี่ก็ถ่ายรูปให้เขาเบิ่งเนาะเขาก็ว่าโอเคบ่เป็นหยังคันกูมีปัญหาคันมีปัญหาหยังกูสิติดต่อขอเอกสารมึงดอกเขาก็นั่นมาจั่งซี้แล้วเขาก็รับทราบแล้วจั่งซี้แหมค่ะพี่น้องคะเราต้องติดต่อเขาเดะค่ะเหมือนว่าเราบ่ได้ถิ้มงานเนาะ <coughs> แต่อีต้นชาติออเดอร์มีของเด็กน้อยพร้อมเดะค่ะพี่น้องของเด็กน้อยโอ๊ยเขาก็สิท่าเขาสิจ่ม <laughs> แม่จังก็หาเอ๊ะออเดอร์นี่ที่อยู่เรามันไปทางใดมันคือบ่อันนั้นให้เรา <coughs> รับได้ เอ้ารับออเดอร์แล้วก็ที่อยู่ล่ะบ่เก็บไว้ให้เราแหมว่าออเดอร์ต่อไปมันต้องไปส่งตรงนี้จั่งซี้แหมค่ะพี่น้องหรือว่าจั่งใดมาคันว่าบ่รับแม่จังก็มีอันนั่นเข้าเนาะค่ะไปกดว่าเอ้ยมันกดหยังบ่ได้ก็เลยต้องไปกด <coughs> จะไปจุดมุ่งหมายตรงนี้เห็นไหมคะพี่น้องคะตามจริงถึงไปถึงจุดมุ่งหมายแล้วเรากด cancel ก็ได้เนาะกดยกเลิกก็เลยบ่เอาออเดอร์นี้ก็ได้เขาก็มี Uber คนใหม่มาเอาจั่งซี้แหมค่ะพี่น้องคะแต่ว่าเราบ่เคยเฮ็ดอะนะค่ะบ่เคยเฮ็ดบ่รู้ เราก็เลยบ่มีประสบการณ์โอ๊ยว่าสิเฮ็ด สองออเดอร์พอแล้ว มันไปเรียนหั้นแหมค่ะ จักชั่วโมงหนึ่ง บ่ฮอดชั่วโมงดอก สองออเดอร์ มันก็เลยไปติดตรงนี้เลยค่ะพี่น้องเอ๋ย จนค่ำจนมืดจนดึก สองออเดอร์ก็ได้อยู่ เซ็งเอ็ดเซ็งสองแหม มันส่ำเฮาเฮ็ดงานพาร์ทไทม์ชั่วโมงหนึ่งหั้นน่ะพี่น้อง แต่ว่า <coughs> เฮาส่งบ่ฮอดชั่วโมงปานใดเด้ ตามที่แม่จังเบิ่ง มันมีปัญหาออเดอร์ที่สามซื่อ เฮากดไปกดซ้อน หรือว่ากรณีใดก็บ่รู้ค่ะพี่น้องค่ะ ต้องระมัดระวังเลยเด้อค่ะเด้อ Uber เพราะว่าอาจจะบ่มีไผเจอคือแม่มะลิจังหรอก มือใหม่อย่าฟ้าวไปหม่อง ถ้าเฮาไปจุดที่มันเขาใช้บริการหลายๆ มันจะเด้งมาหาเฮาหลายๆ เฮาอาจจะเฮ็ดให้เฮาสับสนเนาะพี่น้องเนาะ เราสิหากินหม่องไกลๆ ออกมาจักหน่อยแหน่ มันก็มีคือกันค่ะพี่น้องค่ะ อันให้มันเฮาเก่งก่อน อันนั้นสำหรับมือโปรแล้ว <laughs> โอ้ย มาเว้าสู่ฟังค่ะพี่น้อง มันบ่แม่นเรื่องง่ายๆ เลยเนาะ ขับ Uber นี่นะคะพี่น้องค่ะ คันผิดอีกเทื่อหรือสองเทื่อนี่ ผิดกฎเขา เขาก็สิบล็อกเฮา บ่ได้เชิญออกหั้นแหละเนาะ <laughs> เว้าง่ายๆ คือเชิญออกแล้วพี่น้องเนาะ ความหมายของเขาเนาะ โอเคค่ะพี่น้องค่ะ เว้าให้ฟังค่ะ ว่าจักสิตลกเจ้าของหรือสิทนเจ้าของค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ